Star Behind
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Star Behind สัปดาห์นี้นะคะ หนูนาพาคุณผู้ชมมาบุกกองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงโลกใบใหม่ไม่มีเธอของนักร้องสาวมากความสามารถนะคะ พัชชา เอ เอฟ ที่งานนี้นะคะได้สองพระนางคู่ขวัญโป๊ปธนวัฒน์และมิวนิษฐานะคะ มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวความรัก บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นตามหนูนาไปชมพร้อมกันดีกว่าค่ะ ไปเลย
จบกันสักที ไม่ต้องยืดยาว พอแค่นี้ ที่แล้วมาเคยหลอกตัวเอง คิดไปเองว่าเธอจริงใจ ทุ่มเทเท่าไรไม่มีอะไรที่ดีขึ้นมา อยู่กับท้องฟ้าเดินฝ่าสายฝนจนผ่านพ้นถึงเข้าใจ แค่ความทรงจำที่ทำร้ายใจโยนทิ้งไปไม่ต้องเสียดายออกไปตากฝนจะแรงเท่าไร ออกไปให้ไกลไม่ต้องพบเธอ ขอมีโลกใบใหม่โลกที่ไม่ใช่เธอ บังเอิญยังมีหัวใจ
ค่ะพี่พัชชาคะเป็นยังไงบ้างคะกับซิงเกิลเพลงใหม่
ค่ะ ก็วันนี้ค่ะถ่าย เอ็ม วี แล้วด้วยค่ะ เพลงโลกใบใหม่ไม่มีเธอค่ะ เป็นซิงเกิลล่าสุดเลย เปลี่ยนแนวนะ เปลี่ยนแนวปกติจะร้องแต่เพลงช้าค่ะ
จังหวะของแนวเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นป๊อปร็อกค่ะ ก็คือยังยัง continue ความเป็นป๊อปร็อกตั้งแต่ทนไม่พอทนไม่ไหวจำไม่ได้ใครคือเธอ แล้วก็มาซิงเกิลนี้โลกใบใหม่ไม่มีเธอ ก็ยังเป็น feel เดียวกัน แต่ว่าเปลี่ยน mood ให้อยากจะกลับมาให้กำลังใจกันบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวจะแบบช้ำโศกสามซิงเกิลติดเดี๋ยวตายก่อน
อ่ะโป๊ปมิวคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับการถ่าย เอ็ม วี
ครับก็
ท่ามกลางสายฝน
ร้อนๆ สายฝนตก
เออ
เป็นไงคะสนุกสนานไหมคะกับการอืม
ก็ดีครับว่าสนุกดีก็ ก็เหมือนกันได้เล่น เอ็ม วี ตัวใหม่แล้วก็ได้เล่นเจอมิวครั้งแรกด้วย
ใช่
ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันครั้งแรกกับการถ่าย เอ็ม วี เนาะ
มีใช่
ครับ
อืมรู้สึกเก่งไหมคะพี่
ค่ะ ก็ไม่เกรงนะ <laughs> อืม
ไม่เก่งก็เฉยๆนะถ้า เราชินเราคุ้นเคยกันแล้วก็เลยไม่ไม่ได้เขินอะไรกันเท่าไหร่
ใช่ อืม
ออกไปตากฝนจะแรงเท่าไร ออกไปให้ไกลไม่ต้องพบเจอ ขอมีโลกใบใหม่โลกที่ไม่ใช่เธอ บังเอิญยังมีหัวใจ ให้คำว่ารักเกิดใหม่สักที ในวันพรุ่งนี้เธอจะไม่เห็นใครในวันที่ฝนสา ฟ้าคืนสดใส ฉันขอ เอาหัวใจ ออกไปตากฝนจะแรงเท่าไร ออกไปให้ไกลไม่ต้องพบเธอ ขอมีโลกใบใหม่โลกที่ไม่ใช่เธอ บังเอิญยังมีหัวใจ ให้คำว่ารักเกิดใหม่สักที ในวันพรุ่งนี้เธอจะไม่เห็นใครในวันที่ฝนซาฟ้าคืนสดใส ฉันขอ เอาหัวใจ ให้คนที่รักจริง
เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมกับเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลงโลกใบใหม่ไม่มีเธอที่หนูนาได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะติดตามชมฝีมือการแสดง เอ็ม วี เรื่องแรกของหนุ่มโป๊ปและสาวมิวเร็วๆนี้เราได้ชมพร้อมกันอย่างแน่นอนแต่สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วกับช่วง Star Behind กลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ